โหเราเข้ามาสุดซอยเลยนะคะเขาบอกว่าตรงนี้คือศาลหลักเมืองเก่า รู้ไหมเนี่ยว่าเขาพามาทำอะไร
หิวข้าวเนี่ยเขาจะพามากินข้าวเขาบอกงั้น
อย่าทำตาหยีดิ
เอา
เจอแดดแล้วทำตา
ทำไม่ทำตาหยีได้ไงแดดสะเปรี้ยงขนาดนี้
เอางั้นไป
ว้าวน่ารักน่ารักดีนะ
ร้านเล็กๆน่ารัก
ร้านเขาน่ารักน่ารักดีนะ
อุ๊ย
ฮะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> อร่อยไหมครับ <laughs>
เอาตัวใหญ่ไหม เราจะได้ข่าวว่าร้านนี้เป็นร้านดัง
เขาเดี๋ยวมัน
โอ้โหอันนี้อีลอกก็ไม่ใช่อันนี้
ข้างในคึกคักมากเลย สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับได้ครับได้ครับตามสบายเลยครับ
ค่ะตรงนี้ก็ได้ค่ะ ตรงนี้ก็ได้นะ
นั่งได้เลยค่ะ
นะตรงนี้อะไรอ่ะ
นี่ไง
ขนมอะไรนะ
ขนม
ขนมพลัดพลาก
อุ้ย ทำไมเหรอ อ๋อครับ
โอ้ย มีมุกนะเดี๋ยวนี้มีมุกอยู่ใกล้พี่โจ
จากนางพี่ต้องสั่งเสีย จาก
<laughs>
เมียรถรักก็ยังหวาน
ก็ดีปากเลย
เว้ยจะดีดปากตัวเองซะแล้วเดี๋ยว ทำไมผักเขาเหนียวจังเลยอ่ะอ่อน
พี่ให้กินตรงนี้
อ้าวเหรอ ครับโอ้ เราก็ว่าผักทำไมเหนียวจัง ร้านนี้แบบผักเหนียวอ๋อ เขาใช้ใบจากห่อนะ
เดี๋ยวก็อิ่มก่อนหรอก อร่อยไหม
อร่อยนะ อร่อยหอม ไตปะอู้ยนั่นผักนั่นน่ะ นี่ผักมาทั้งสวนเลยไหมเนี่ย
<laughs>
ผักมาทั้งสวน
ชอบ
อันนี้ใบ ที่เราไปปลูกไว้ที่บ้านน่ะ
โอ้ watercress
อันนี้ กาหยู
เม็ดมะม่วง
กาหยูหรือกาหยี
หิมพานต์กะอยู่
กาหยีค่ะ
กาหยีเนาะไม่ใช่กาหยูเนาะ
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงหรือเปล่า
เออ
เราไปเรียกเป็นกาหยูกาหยู
ไม่ใช่ค่ะกาอยู่นี่บางจังหวัดเขาเรียกค่ะเขาจะเรียกไม่เหมือนกัน
อ๋
เอาเหรอแต่ถ้าที่นี่
ใช่ค่ะ
อ
เรียก
กาหยี
อ๋อเหรอเอาละสิคะ
กาหยี แต่หมายถึงสิ่งเดียวกันนะ
เอากันเลย
อันนี้โหระพา นะฮะบางอย่างผมก็ไม่รู้นะว่าใบอะไรอันเนี้ยใบเนี้ยผมไม่รู้จักเนี่ย ต้องถามพี่เขา
นี
อันนี้คืออะไรฮะ
่
ปลาทอด
อ๋อปลาเป็นปลาทอด
ปลาข้างเหลืองด้วย
แนะนำ
อันนี้ปีกไก่ทอด
โอ้ย
ครับ
อันนี้น้ำยากะทิโอ้
น้ำยากะทิโอ้โห
ย หุย
เอ้ยปลา
ไม่ดูแบบแค่เห็นเราก็มีความสุขแล้วอะ
ข้าง เดี๋ยวดูปลาข้างเหลืองสิรัชนี นี่ ปลาข้างเหลืองอิ่ม
อะไรอีกอะ
เอ้ย
อะไรอีกอะ อะไร
ยังไม่ได้กินเลยหล่นไปแล้ว ขอทิชชู่หน่อยจะที่รัก อันนี้อะไรอะครับคุณพี่
เชโพ
อันนี้
ชัยโป
อ๋อไชโป๊ ผักเขาเยอะมากเลยอะ อันนี้คือถั่วดองใช่ไหมฮะ ถั่วฝักยาวดอง อันนี้แตงกวาอันนี้สับปะรด
โอ้โหเขากิน
อันนี้ถั่วฝักยาวไม่ดองอันนี้มะเขือม่วงอันนี้มะเขือเปราะ
น้ำพริกค่ะ
อันนี้น้ำยาน้ำพริก
นะครับ
โต๊ะเล็กไปเลยถนัดตาเลยค่ะ
น้ำยาน้ำพริกได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะ
ได้อยู่ ครับผม เข้ามาข้างในเนี่ยปรากฏว่ามาเจอร้านเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเป็น
น้องๆก็
ขนมจีนร้านลับ คำว่าร้านลับก็คืออยู่ลึกมาก <laughs> แต่คนที่นี่เขารู้จักกันนะคะ
คือรู้จักกันแล้วจะบอกว่ารับได้ไงใครเป็นคนไปพูด
นั่นน่ะสิ ใครเป็นคนเป็นตั้งขึ้นมา
ฮะ
อาจจะดูลึกลับลึกลับ
เขาคอมเมนต์กันว่าเป็นร้านลับนิดนึงนะอะไรอย่างเงี้ยต้องสอน
ภาษาโซเชียล ลับอะไรเขารู้กันทั่วเนี่ยแถวเนี้ย
ใช่ไหมคะ
มีใครไม่รู้ นะ
<laughs> แต่ทีเนี้ยเราจะเอาขนมจีนวางตรงไหนคะช่วยบอกหน่อยค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเต็มโต๊ะ
เยอะเยอะนะ ก็โต๊ะก็ใหญ่แล้วนะ
ทำไงดีอ่ะ
โต๊ะก็ใหญ่มากแล้วนะ
มันไม่มีที่มายังไม่หมดอีก
ฮะ
ยังไม่หมดอีกนะเนี่ย
อันนี้พวก
มันจะเอาขนมจีนวางตรงไหนอาจารย์หนู
นี่ปลาอะไรอะครับ
อันนี้ปลาชิงช้าง
ปลาชิงช้างอันนี้ก็อยู่ในแพ็กเกจเหรอคะ
ปลาชิงชัง ปลาชิงชังนี่เขาทำอะไรฮะ ทานได้เลยใช่ไหม
กินกับขนมจีนเลย
นึ่งมั้งเนี่ย หรือทอดไม่รู้นะ ก้างไม่แข็งอร่อย อันนี้อร่อย หูน่าเอาไปกินกับไอ้นี่เนาะกินกับข้าวต้มตอนเช้า
ทีนี้ ผักทั้งหมดเนี่ยเกือบจะ10 จานแล้วนะคะเครื่องเคียงอ่ะ
ๆนี่ก็ทอดนะ แต่ก็ทอดนุ่มๆเหรอทอดเหรอ เอาไม่ทอดกินได้ด้วยเหรอ
แต่ว่าวิธีกินนะคะบางคนเขาจะ
อันนี้ทอดหรือยัง
อันนี้ยังไม่ได้ทอด
ตากแห้งเฉยๆ
แต่เขากินได้ใช่ไหมมันเป็นปลาเค็มอ่ะเนาะ
ใช่ค่ะทางภูเก็ตเขาจะกินกับขนมจีน
เขากินกับขนมจีนเลย
อ๋อทำกินกับขนมจีนเลย
ถ้าคนกินแบบนี้ต้องเอาตรงนี้ออก
เอาเลยพี่กินหมดเลยอ่ะอ่อน
เอาน้องๆหาที่นั่งดูนะคะว่า เราจะมีตรงไหน
เอาเข้าไปด้านนี้กันพี่
ปัญหาคือไม่มีที่วาง เราถือเอาเนาะ
มันไม่มีปัญหาเลยคุณรัชนี มันก็
เอาเราขวดน้ำมาครับพี่
มี
ยังไม่หมดอีกค่ะ มีแก้วน้ำ
ไว้ข้างล่างไว้ข้างล่างไว้ข้างล่าง
คุณผู้ชมคะ ชื่อร้านอะไรคะ มีชื่อร้านไหมคะ ตรงนี้เขาเรียกชื่อร้านอะไรคะพี่
ชื่อร้านอะไรขนมจีนหลักเมืองจ้ะ
เป็นศาลหลักเมืองจริงหรือเปล่า
ใช่ค่ะศาลหลักเมืองหลักแรกของภูเก็ตค่ะ
จริงๆมีกี่หลักคะ
สี่หลัก
โอ้โห อันนี้หลักแรกอะค่ะทั้งหมด4หลักเมืองนะคะขอบคุณค่ะ
หลักแรก หลักแรกก็เต็มโต๊ะแล้ว
ขนมจีนหลักเมืองนะคะ
อยู่ข้างๆจะเป็นศาลหลักเมือง
มาภูเก็ตต้อง search ใช่ค่ะ
โอเคครับ
เดี๋ยวให้แฟนๆได้ดูนะคะว่าขนมจีนหลักเมือง อันนี้น้ำยากะทิเนาะข้นมากเห็นไหมคะ
จะกินน้ำยาอะไรก่อนดีนะอันนี้น้ำยาน้ำพริก
ข้น สุดๆอันนี้น้ำพริก
อันนี้น้ำยา
น้ำพริกมีมะกรูดลอย
ไตปลา ถ้าชอบแนวเผ็ดหน่อยก็เป็นน้ำยาไตปลา
เอ๊ะน้ำยาเขาก็มี3อย่างเองนะแต่เครื่องเคียงเขาเยอะมาก
เนี่ยไตปลาเดี๋ยวผมเป็นคนชอบกินไตปลาผมขอไตปลาก่อนชุ่มชุ่มเลยนะฮะ
แต่คุณกำภูจะไม่ค่อยกินผักในไตปลาเนาะ เขาจะกินน้ำกับ
ผมชอบกินไตปลาแบบไม่ค่อยมีผักแต่ก็ได้หมดนะผมไม่ค่อย อะไรกินได้หมดนี่
เอ๊ะเรามีข้าวเปล่าใช่ไหม
มีข้าวเอาด้วยไหมจ๊ะ มี
เอาไหมข้าวมีข้าวเปล่าด้วยนะ
จี๊ดจ๊าดมากไตปลาจี๊ดจ๊าดมาก เฮ้ยไตปลาอร่อยอ่ะ
ผสมกันเลย
อันนี้สองน้ำเลยพี่
ต้องราดข้าวเปล่า เฮ้ยคุณกินทีเดียวสองน้ำคุณ
ยังไง เอากินสองน้ำนะพี่เขากิน
ถ้ากินอย่างเงี้ยคุณไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่รู้เรื่องได้ไง
คุณจะอธิบายว่าไง คุณจะอธิบายว่าไงน้ำยากะทิอธิบายว่าไง
กลมกล่อม
จานเดียวก่อนจานข้าวได้ป่ะ
แล้วน้ำยาน้
กลมกล่อม มันจะพอดี
ำพริกคุณจะอธิบายว่าไง
มันราดกันแล้วมันกลมกล่อมอ่ะ เอาเรื่อง
เอาที่สบายใจ
ยังไม่ทอดแต่กินได้ พอดีกันเลย หวานปนเค็ม ทีเนี้ย ขนมจีนเนี่ยที่นี่เขากินกับ สับปะรดไอ้เราก็ไม่รู้นะ
ลองกะทิหน่อย
ก็ไม่รู้สินะ มันจะอธิบายว่ายังไงพี่
นี่น้ำยากะทิ
ตัดเปรี้ยวอ่ะ
นี่น้ำยากะทิ นุ่มดีจัง
ละมุน รสชาติละมุน
นุ่มๆกลางๆแต่หอมนะ หอมกะทิเขาหอมมาก
ค่ะ ผักนี่ฟรีใช่ไหม ไม่รู้เดี๋ยวกินให้จบก่อนนะเดี๋ยวค่อยถามว่าราคาเท่าไหร่
อันนี้
เพราะว่า
น้ำพริก
เราไม่รู้ราคาเลยนะ ไม่ถามสุขภาพกันเลยนะ มีตังค์จ่ายมั้ยวะ
คุณรัชนีเอ้ยเรื่องเงินเรื่องทองเป็นเรื่องของนอกกายคุณก็ห่วงแต่เรื่องตังจ่ายหรือเปล่ายังไงผมก็ไม่จ่ายอยู่แล้วงานเนี้ย
ทำไมอ่ะ อืม
หวานหอม
อืม
หอมถั่ว
ขอดูปลาทอดหน่อย
อันนี้ปลาใช่น้ำจิ้มเขาแปลกมากเลยดู
ก็ถือว่า น้ำยาเขาทีเด็ดทั้ง3แบบเลยนะ
ใช่ไหม
อร่อยทั้ง3แบบเลย
อ่ะ
คือเหมือนกับมาแล้วสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้นะ
ต้อง3อย่างเขาไม่ได้สั่งนะเมื่อกี้เราไม่ได้สั่งเขาจัดมาเลย
ต้องสั่ง ก็จัดเป็นเซตใช่ไหมเพราะว่าจะรู้สึกขาดไง ถ้ากินแต่ไอ้นี่ก็จะรู้สึกขาดเดี๋ยวไปพูดกับชาวบ้านเขาไม่รู้เรื่อง ว่ามาภูเก็ต
ไม่ใช่มันเป็นแพ็กเกจของเขา
ก็นั่นแหละ เขาอยากให้ทาน
อ๋อราดเป็นจานอ๋อถ้ามาน้อยก็ราดเป็นจานนะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีตังค์จ่าย
ก็ให้เลือกเอา
เอาจริงๆสั่งอย่างเงี้ยแล้วกินคนเดียวคุณจ่ายยังไงอ่ะ
มีปัญหาแต่เรื่องมีตังจ่ายไม่มีตังจ่าย
ปลาทอดปลาข้างเหลือง
เขาไม่ได้คิดแพงหรอก
อืม
อุ้ยเสียงกรอบถึงนี่เลย
ก็
เมื่อกี้ว่าจะชิม หลุดมือซะก่อน สงสัยไม่ได้บอกใคร
เขาชุบแป้งทอดใครอะ
ก็ไม่รู้อะเมื่อกี้หลุดมือ
ใครไม่ได้บอกใคร
น้ำจิ้มอร่อย
เข้าเลยเข้าเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
น้ำจิ้มข้าวอร่อย
อะไรคะ
ลองชิมบอกขายดีมาก
อันนี้อะไรคะ
อะไรเอ่ย
ส้มตำไทยใส่ปูค่ะ
ตำไทยใส่ปู
ตำไทยใส่ปู
ดูจากหน้าพี่กำภูใช่ไหมคะก็เลยส่งส้มตำมาค่ะ อันนี้
ไปเลยนะ
พี่เขาอยากให้ชิมค่ะ
ถือไว้ถือไว้เดี๋ยวผมชิม
แย่ละ
ถือไว้นะ
จะได้กินไหมหนูจะได้กินไหมพี่
เอาถือไว้ อย่าเห็นแกกินสิคุณรัชนี
เอ้ยแต่ภูเก็ตมีส้มตำเนาะตำปูไทยใส่ปูด้วยอ่ะ
ส้มตำเวอร์ไวแล้วคุณรัชนี
เนาะไปทั่วประเทศทั่วโลก เป็นไง
เส้นยังกรอบ
เขาแช่น้ำแข็งใช่ไหมให้ความกรอบ
นัว ถั่วเขาหอม
ดูกันไปหน่อย
อืม
รสชาติกลมกล่อม
อืม
หวานนิดเปรี้ยวหน่อย
เอาส้มตำลงดูมั้ย
อร่อยชุ่มคอ เหมือนสโลแกนอะไรไหม
อร่อยจริงนะ หวานนิดเปรี้ยวหน่อย
เอาสิคะคุณผู้ชม
อร่อย อร่อยถูกใจ
หมดหรือยังคะในร้าน <laughs> หมดแล้วใช่ไหมคะในร้านนี่เราสั่งทุกอย่างที่ร้านเขามีแล้วนะที่กระซิบกระซิบเนี่ยกลัวรบกวนโต๊ะข้างๆ แต่จริงๆก็รู้จักคุณหมดนะ คุณภูเก็ตน่ารักนะ
อ๋อเขามีน้ำเงี้ยวเฉพาะเสาร์อาทิตย์
น่ารัก
มีน้ำเงี้ยวด้วยเหรอ
แต่เสาร์ทุกปี
แฟนๆรายการ
นั่นน่ะ
อร่อยไหมคะ <laughs> เห็นไหม
อร่อยมากอ้าว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เชิญฮะน้องๆบรรเลงไปเพราะว่า
จ้ะ
ผมว่าที่เขาเรียกว่ากินให้มีความสุขกินยังไงคือกินอย่างนี้แหละ
กินให้มันเยอะๆกินให้มันหลากหลาย
ไม่ใช่ คือ มันถูกปากอะ แล้วมันก็มี สรรพสิ่ง
ให้เลือก
ให้เลือกกินบนเนี่ย
อืมใช่
กินมีความสุขนะฮะ
จ้ะ
มาที่ร้านเนี่ย
พี่เลือกกินกับมือ เดี๋ยวกระเด็นใส่เสื้อ
คือ ด้วยความที่เรา มีไก่ทอดแล้วเราต้องแกะไง
<laughs> ก็เลยใช้มือเลย
ใช่มันเปื้อนมือแล้วเราก็ ใช้มือสมัยก่อนกินขนมจีนก็กินมือนะคุณรัชนี
ใช่เหรอพี่มันน้ำมันเปื้อนนะ
มันจะมีช้อนมาจากไหน
มันจะมีช้อนมาจากไหน
เปื้อนก็เปื้อน
น่าจะมีขนมจีนมาจากไหน
จากประเทศจีน เอาจริงๆอาหารพวกเส้นๆเนี่ยวัฒนธรรมการบริโภคของชาวจีนสมัยโบราณ
เหรอ
ทั้งสิ้นนะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวมาจากเมืองจีน ไม่งั้นเราจะเรียกขนมจีนเหรอคุณลงไปปักกิ่งดิเต็มเลย จะหาซื้อ กล้วยแขก
เชื่อได้ไหมเนี่ย
เหมือนกัน ไปที่อินเดียกล้วยแขกเต็มบ้านเต็มเมือง
อืม
สวรรค์ของคนกินผักแล้ว
อืม อร่อยแต่ก็อร่อยทุกอย่างนะ
ยิ้มหวานยิ้มหวานหน่อยเจสซี่เจ้าของร้านตัวจริงค่ะเจสซี่ยิ้มชีส ชีสนี่ใครเอ่ยไม่เอาไม่ให้ถือกล้องด้วยแล้วจะหนูจะถ่ายยังไงล่ะลูก อิ่มยัง
สะกิดอะไรอ่ะ
จะเก็ดอะไรไม่ใช่อิ่มหรือยัง
สะกิดอีกแล้ว อ๋อนึกว่าสะกิดจ่ายตังค์ด้วย
ไม่เอ้าก็เป็นหน้าที่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอต้องให้บอกจริงๆร้านเป็นร้านเล็กๆนะคะเดี๋ยวพาชมเคาน์เตอร์หน่อยเนาะเพราะว่า
อ่า
ร้านเนี่ย ชื่อร้านขนมจีนหลักเมือง
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะ เจ้าของร้านใจดีมากเลยค่ะเป็นคนพื้นที่เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เปิดมานานหรือยังเนี่ย
เกือบ2 ปีแล้วค่ะ
อู้เกือบ2 ปี
ค่ะ
แล้วหลักของเราก็คือน้ำยา3อย่างที่เสิร์ฟพร้อมกันเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ต้องสั่ง
แล้วแต่ลูกค้าค่ะบางครั้งก็จะให้ราดเอง
ความหมายคือตักเองได้เลย
ค่ะใช่ค่ะราดเองค่ะ
เหรอ ไหนขอดูน้ำยาหน่อยนะคะ
ค่ะ <chuckles> มันจะหมดแล้วค่ะ
ต้องเขาจะหมดแล้วค่ะ กะทิ
ค่ะกะทิ
ข้นมากกินแล้วอร่อย
ค่ะไตปลาค่ะ
จะหมดแล้วค่ะ แล้วก็
แล้วก็น้ำพริกค่ะ
3อย่างอยู่ตรงนี้ก็คือถือจานขนมจีนมาตักราดได้เลยถ้ามาคนเดียว
ค่ะ ได้เลย ค่ะใช่
จานละกี่บาทคะ
30ค่ะ
30 บาท
ค่ะ
แล้วถ้าสั่งไปแบบพี่กำภูแบบว่าป๋ากำภูอ่ะอย่างนั้นยังไงคะ
ค่ะ ก็คิดจานละ30ค่ะ
ต่อคนเหรอ
ค่ะใช่ค่ะ
เอาแล้วมี
เป็นจานค่ะจานละ30
ผักไม่คิดเหรอ
ไม่คิดค่ะ
หุย ปลาชิงชังไม่คิดเหรอ
ไม่คิดค่ะ
เฮ้ย30 บาทเรากินกัน5คนก็150
ค่ะ
คิดจานละ30ทีมงานงงมากเลยค่ะไม่เคยเจอนะคะ
ค่ะ
อ้าวก็นี่ก็เป็นรูปแบบของร้านขนมจีนปักใต้ซึ่งหมดภายในเที่ยงได้ไหม
ค่ะเกือบเที่ยงค่ะ
เกือบเที่ยงเพราะว่าที่เนี่ยเขากินขนมจีนกันตอนเช้า
ค่ะ ช่วงเช้า ค่ะใช่
บอกเลยหลายท่านนะคะอยากกินขนมจีนอร่อยทางใต้แม้กระทั่งภูเก็ตเนี่ยนะ
ค่ะ
ต้องมาเช้าๆถ้าเลยเที่ยงไปแล้วไปหาอย่างอื่นกินเลย
ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ร้านนี้มายังไงคะ ให้ search Google ดีกว่านะ
อ่าใช่ค่ะ
search คำว่า
ขนมจีนหลักเมืองค่ะ ขนมจีนหลักเมือง
ขนมจีนหลักเมืองเจอแน่นอน
ค่ะ ค่ะเจอค่ะ
เข้ามาอาจจะคิดว่าหลงแต่ไม่หลง
ไม่หลงค่ะ
อยู่สุดซอยเลย
ค่ะใช่ค่ะ
นี่อีกหนึ่งร้านที่คู่ข่าวพามาชิมนะคะ30 บาทอิ่มได้น้ำฟรีไหม
ฟรีค่ะ
น้ำฟรีอีก โอ้โห
น้ำแข็งเป่าฟรีค่ะ
น้ำแข็งเปล่าฟรีอีกยกเว้นอยากได้น้ำหวานก็มี
ใช่ค่ะแก้วละ20ค่ะ
แก้วละ20ถ้างั้นเดี๋ยวมาดูน้ำหวานหน่อยเดี๋ยวพี่ตักให้หนูหน่อยค่ะไอสีฟ้าๆไอสีกลางๆคืออะไรจ๊ะ
ค่ะ ไอเป็นน้ำแข็งหวานโบราณค่ะ
อะไรโบราณนะ
น้ำหวานโบราณค่ะ
น้ำหวานโบราณเอาน้ำหวานโบราณ1แก้วค่ะ
ค่ะใช่
คืออยากจ่ายเพิ่มอะค่ะเพราะว่า 30 <laughs> บาทเรารู้สึกว่า
ค่ะ
มันน้อยไปหน่อยระดับเสี่ยกำภูเขาจะเลี้ยง น้ำหวานโบราณเป็นยังไง
ค่ะใช่มันจะเป็นน้ำเชื่อมใบเตยค่ะ
อ๋อ
น้ำเชื่อมใบเตยใช่ค่ะ
นี่ค่ะอย่างนี้แล้วก็
แล้วก็มีน้ำแดงค่ะ
ฮะ
มีน้ำแดงอย่างนี้ยค่ะ
เหรอ
มันไม่ใช่เฮลูบอยนะคะแต่มันเป็นน้ำแดงแบบทำไอแบบของโบราณอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะประจำท้องถิ่น ค่ะแล้วก็ใส่อย่างนี้
แล้วกินไง
ค่ะใช่แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไป
แล้วข้างล่างเป็นน้ำหวานผสมใบเตยอ๋อน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมค่ะแล้วก็ต้อง ก่อนจะทานนี่คือเราคนก่อนค่ะ
เอาละค่ะอันนี้ครั้งแรกเหมือนกันนะคะ
อ่าค่ะ <laughs>
มันไม่ใช่เฮลซ์บลูบอยนะแต่มันไม่มีโซดาด้วยนะ
ค่ะใช่
มันก็ตัดเลี่ยนได้นะ เหมาะกับกินข้างหลัง
อากาศร้อนๆ
ใช่
ค่ะใช่
ชื่นใจเนาะ
ค่ะ
โอเคเลยค่ะ
กินแล้วก็ง่วงอยากนอน
นอนที่ไหนนอนไม่ได้
ในมุ้งนี่ไง
มุ้งไม่ว่าง
โอ้ย
อันนี้เหมือนมุ้งเด็กแต่จริงๆเขาไว้กันแมงวันค่ะอันนี้ผักนะคะตรงนี้เป็นผัก
เขากัน นะดีเนาะ ก็กันได้เลยนะครับก็สะอาดนะฮะแล้วก็
นี่ ค่ะ